อัสสลามุอะลัยกุม พี่น้องครับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ยิ่งใหญ่เพียงใดทำไมเราถึงสมควรกล่าวทุกวัน ผมจะเล่าให้ฟังครับ พี่น้องครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ได้พูดสนทนากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีมูซาได้สนทนาอะไรกับอัลลอฮ์ครับพี่น้อง นบีมูซาได้บอกกับอัลลอฮ์ว่า โอ้ยาอัลลอฮ์สอนฉันเถอะ ซึ่งถ้อยคำที่ฉันจะเอาคำนั้นมาวิงวอนและรำลึกถึงพระองค์ อัลลอฮ์ตะอาลาได้ตอบกับนบีมูซาไปว่า โอ้มูซาเอ๋ย จงกล่าวนะ กับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เมื่อนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้ยินคำนี้ จึงตอบกับอัลลอฮ์ไปว่า โอ้ยาอัลลอฮ์คำนี้ใครๆเขาก็พูดกันทั้งนั้น บ่าวของอัลลอฮ์ทั่วโลกเขาก็พูดกันทั้งนั้น ฉันต้องการคำที่มันพิเศษสำหรับฉันคนเดียวยาอัลลอฮ์คำพิเศษที่ให้กับฉันคนเดียวยาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาตอบกับนบีมูซาว่าอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง โอ้มูซาเอ๋ย หากแม้นชั้นฟ้าทั้งเจ็ดและแผ่นดินทั้งเจ็ดและสิ่งที่อยู่ในระหว่างนั้นรวมกันทั้งหมด นำมาชั่งบนตราชั่งคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะหนักกว่าชั้นฟ้าทั้งเจ็ดและแผ่นดินทั้งเจ็ดและสิ่งที่อยู่ระหว่างนั้นรวมกันทั้งหมด นี่คือความยิ่งใหญ่ของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันช่างยิ่งใหญ่จริงๆ อย่าลืมกล่าวกันให้ได้ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ วะอะลัยกุมุสสลาม